สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้องสิพามาชมความคืบหน้าในการบูรณะ ปฏิสังขรณ์โบสถ์นะครับพี่น้อง ก็คือว่า เงินที่เฮา ที่พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้ร่วม กฐินนำกันมานั่นนะครับ ยอด ต้น กฐินของครอบครัวน้องอิงก็คือ 560,000เนาะครับเนาะโดยประมาณกะนี่คือ เงินส่วนนั้นกะ พระประหลัดบุญหนุนนะครับ เพิ่นได้นำมาบูรณะโบสถ์ครับ นี่ คือโบสถ์ที่กำลังบูรณะครับ ยังบ่ทันเสร็จดีเนาะครับเนาะ ส่วนพญานาคด้านหน้ากับด้านหลัง ก็สิมีการแก้ไขครับ พระประหลัดบุญหนุนบอกว่าจะแก้ไขให้ดู น่าเกรงขาม <laughs> จะแก้ไขให้ดู ไอ้ดีขึ้นนะครับ และตอนนี้ก็เป็นช่างเพิ่นเข้ามาเพื่อที่สิ ปรับพื้นใหม่ครับ รอบ โบสถ์นี่แหละครับพี่น้อง ปรับพื้นให้เสมอ ปรับไหล่ด้านนอกไปเลยนะครับ แล้วก็กำแพง รอบโบสถ์นี่ก็จะเฮ็ดใหม่ครับ สี กะทาใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งภาพมุมกว้างครับ ของ การบูรณะโบสถ์นะครับ คือเฮาก็สิ นำความคืบหน้าบ่าวโทนสินำความคืบหน้าของการบูรณะมาให้พ่อพ่อแม่ FC ได้อนุโมทนาสาธุนำกันครับ นี่คือความคืบหน้าด้านหน้าครับ ด้านหน้าโบสถ์นี่คือช่อฟ้าช่อเอกที่ยก ขึ้น งานมื้อนั้นล่ะครับ นี่คือสี สีนี่เป็นการทารอบที่สองครับ เพราะว่า สีรอบแรก ช่างชุดแรก หลวงพี่บอกว่าไอ้ พระประหลัดบุญหนุนบอกว่า เป็นสีที่แบบว่าการทาแบบ ไม่ได้ขัดสีเก่า ไม่ได้ทาฮองพื้น แต่ว่าเอาสีจริงทาทับเลยนะครับ มันก็เลยเกิดอาการสีพอง พอสีมันพองแล้วบัดนี้ มันก็เลยเฮ็ดให้ ความเรียบร้อยบ่มี แล้วก็ สีที่ใช้เป็นสีที่แบบว่าราคาถูก ไม่มีความสว่าง ไม่มีความกระจ่าง ไม่มีความมาตรฐานว่าซั่นเถาะ ก็เลยได้นำช่างชุดใหม่เข้ามาครับ มาขัดพื้นผนังออกแล้วก็ได้นำสีใหม่มาทานะครับพี่น้อง นี่คือการแก้ไขของทางวัดเนาะครับเนาะ ทางพระปลัดบุญหนุน และก็สิมีการแก้ไขคือพญานาคด้านหน้าและด้านหลังทั้งหมด 4 ตัว แก้ไขใหม่ครับ แล้วก็จะมีการแก้ไขกำแพงพื้นเฮ็ดใหม่ครับ นี่คือความคืบหน้าครับ พ่อๆแม่ FC ที่ร่วมบุญกฐินในครั้งที่ผ่านมา เงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดทำบุญครับ และก็ทางวัดก็ได้นำเงินทุกบาททุกสตางค์ของพ่อๆแม่ FC มาบูรณะวัด ให้มีความแบบว่าจั่งใดล่ะครับ บูรณะให้ดูดีขึ้น ให้อยู่คงทนขึ้น เพื่อที่สิอยู่คู่พระพุทธศาสนาไปแบบยาวๆเลยนะครับพี่น้อง ตลอดสิ้นอายุขัยของเฮาก็ยังมีวัด มีโบสถ์ มีพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจของเฮาคือเก่าครับพี่น้อง แล้วก็ภายในครับ ภายในโบสถ์ก็สิมีการบูรณะใหม่คือกันครับ แต่ว่าสิเริ่มมื้อใด เดี๋ยวบ่าวโทนสิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ทางพระปลัดบุญหนุนก็ว่าอยากให้ถ่ายให้ FC เบิ่งแหน่ เพราะว่า FC เพิ่นได้ร่วมบุญกฐินมาแล้ว เพิ่นก็อยากรู้ว่ายอดเงินกฐินน่ะ ทางวัดได้นำไปทำอะไรบ้างประมาณนั้นนะครับ กะสิถ่ายทอดให้เบิ่งครับ นี่คือความคืบหน้าเนาะครับเนาะ แล้วก็วันที่ 12 มกราครับ วันที่ 12 มกราเป็นอีกหนึ่งงานบุญของทางวัดครับ ก็คือทางวัดก็ได้จัดงานฉลองตราตั้งตำแหน่งพระปลัดบุญหนุนครับ และก็ฉลองโบสถ์นี่แหละครับ ฉลองซุ้มประตู ฉลองกำแพงวัดในวันที่ 12 แล้วก็มีการร่วมบุญผ้าป่าครับ ซึ่งผ้าป่ารอบนี้ก็สิเป็นผ้าป่าของทาง พระปลัดบุญหนุน ได้จัดขึ้นพร้อมกับลูกศิษย์ของ ท่านนะครับเนาะและก็ทางแม่หน่อย ก็สิมีส่วนร่วมแม่หน่อยพ่อเอกน้องอุ๋งอิ๋งก็มีส่วนร่วม ในงานบุญครั้งนี้เพราะว่า รายละเอียดของ ยอดผ้าป่าที่สินำมาใส่ ทาง พระปลัดบุญหนุนเพิ่น สิได้ ชี้แจงรายละเอียดต่างๆว่า เงินส่วนนั้นจะนำไปทำอะไรบ้างประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้คือขอหลากรายละเอียดก่อนเดี๋ยวสิให้ บ่าวโทนมาชี้แจงให้ FC ได้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับก่อนที่สิมีการ ร่วมบุญกันเนาะครับเนาะ หลักๆก็คือว่าเฮาสิ นำเงินไปช่วยผู้ป่วยติดเตียงครับ ภายในหมู่บ้านหนองคูหรือว่าภายในตำบลจานเฮานี่แหละครับผู้ป่วยติดเตียงก็สิมีหลักๆก็คือ เตียง แล้วก็ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆครับแพมเพิร์ส แล้วก็อาหารการกินต่างๆนะครับพี่น้องเพื่อความสะดวกสบายของผู้ป่วยติดเตียงครับ บุญกุศลในครั้งนี้ก็คือว่าการช่วยเหลือ ผู้ที่ด้อยโอกาสผู้ที่ ขาดโอกาสในการช่วยเหลือตัวเองว่าซั่นเถาะ เป็นบุญกุศลอีกอย่างหนึ่งครับเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับเนาะส่วนการ สิร่วมบุญผ้าป่าครั้งนี้ก็ ติดต่อสอบถามได้ทาง พ่อเอกแม่หน่อยได้เลยครับ ทีมงาน หลังฮ้านเนาะครับเนาะ หรือว่าสิทักมาสอบถามได้ครับบ่าวโทนก็สิ ให้รายละเอียด หลังจากนี้ครับตอนนี้ให้พระปลัดบุญหนุนได้ชี้แจงรายละเอียดก่อนเนาะครับเนาะ ก็ หลักๆคือวันที่12มีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่นี่ครับค่ำคืนนี้อยู่ที่สนามโรงเรียนครับนะ นั่นครับข้างวัดนั่นแหละสนามโรงเรียนบ้านจานหนองคู แล้ววันที่13กะสิมี การทอดผ้าป่าแล้วก็การนำของไป บริจาคให้กับผู้ป่วยติดเตียงครับ วันที่12ตอนเย็นก่อนที่สิมีหมอลำ ทางพระปลัดบุญหนุนจะทำพิธีบายศรี ให้กับครอบครัวน้องอิงครับพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็ตัวน้องอิงเอง เป็นการเสริม สิริมงคลเสริมบุญบารมีนะครับพี่น้อง ทำพิธีบายศรีสวด เจริญพระพุทธมนต์นะครับช่วงประมาณ 5 โมงเย็นของวันที่12นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นคือน้องทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองคูวันที่12แล้วก็วันที่13น้องก็เดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ตำบลหัวช้างอำเภออุทุมพรพิสัยครับห่างจากนี้ประมาณ35-36 กิโลเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ใกล้ครับเป็นการเดินทางที่ สั้นๆ บ่ได้ใช้ระยะเวลาดนนะครับ เวลาพักผ่อนน้องก็สิได้กระชับขึ้นเนาะครับเนาะ นี่ตอนนี้ก็มีลูกศิษย์ของพระปลัดบุญหนุนได้นำรถยนต์มาเจิมครับ ให้พระปลัดบุญหนุนเพิ่นเจิม ทำพิธีเจิมรถให้นะครับ ก็สิมีมาเจิมรถเรื่อยๆครับ สำหรับ FC สำหรับลูกศิษย์ของพระปลัดบุญหนุนเนาะครับเนาะ นี่คือ ทางกิจกรรมทางวัดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวสิมาถ่ายความคืบหน้าให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เบิ่ง นี่ โบสถ์ก็มีความงดงามขึ้นครับ นี่ ยังเหลืออีกหลายครับ ภายใน แล้วก็เรื่องโคมไฟ เรื่องกำแพง เรื่องสี เรื่องพื้นพวกนี้แหละครับ เนี่ย หลังคาตัวที่ต่อเติมออกมาจากโบสถ์นี่ก็ยังบ่เสร็จเนาะครับเนาะ เพราะว่าเขาตั้งนั่งร้านนะครับพี่น้อง เขาตั้งนั่งร้าน เขาก็เลยถอดหลังคาออกก่อนนะครับ นี่พื้นพวกนี้เดี๋ยวสิปรับไปเรื่อยครับ เดี๋ยวทางพระปลัดบุญหนุนก็สิบูรณะทางวัดบ้านหนองคู ให้เป็นอีกหนึ่งจุด อีกหนึ่งสถานที่ที่หลายๆคนอยากแวะมาทำบุญนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายๆจุดครับ บ่ว่าสิเป็นท้าวเวสสุวรรณ หรือว่าทางพระประจำวันเกิดเนาะครับเนาะ มีให้ได้กราบไหว้ขอพรกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ขอบคุณที่ร่วมบุญกฐินในครั้งนี้เนาะครับเนาะ นี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นครับ จากศรัทธาของพ่อพ่อแม่ FC ศรัทธาของแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ที่ได้นำมาบูรณะโบสถ์ บูรณะวัดบ้านหนองคูเนาะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่าน เงินทุกบาททุกสตางค์ ขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน กินบ่บกจกบ่ลงเด้อครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกทิศทุกทาง ให้มีโชคมีลาภ เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ